เมื่อชายหนุ่มพลั้งมือฆ่าคนรักที่เป็นรักร่วมเพศ จากความรักที่แปลเปลี่ยนกลายเป็นความอึดอัดจนทำให้ใครบางคนต้องตกกลายเป็นฆาตกร เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยในปีพ.ศ. 2559 และถูกหยิบยกนำมาสร้างเป็นซีรีส์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังกันครับ
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องหลอนเดอะซีรี่ส์ในตอนเผาผี เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับคนที่อยากรับชมหลอนเดอะซีรี่ส์แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่องบางอ้อทีวี เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่เด็กวัดที่มีชื่อว่าเปรม เขากำลังนำกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ และกำลังลากเข้ามาในวัด ซึ่งเปรมนั้นเขาก็ลากกระเป๋าเดินทางนี้ไปที่เมรุเผาผี แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าเตาเผา และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่เปรมนั้นกำลังหลับอยู่ ซึ่งเขาก็ไม่ได้นอนปิดหน้าต่าง ซึ่งจู่ๆก็มีดอกไม้จันทร์มาวางอยู่ตรงหมอนของเปรม เมื่อเปรมตื่นขึ้นมา เขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เขาจึงปลุกก๊อฟเพื่อนของเขาที่เป็นเด็กวัดอีกคนหนึ่งที่นอนอยู่ข้างๆ ว่าก๊อฟนั้นเอาดอกไม้จันทร์มาเล่นทำไม ก๊อฟเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง เปรมจึงโยนดอกไม้จันทร์นั้นทิ้งออกหน้าต่างไป และเปรมก็รีบปิดหน้าต่างในทันใด เช้าวันต่อมา หลังจากที่เปรมนั้นอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เขาก็มาแต่งตัวส่องกระจกตามปกติ ซึ่งเปรมนั้นก็รู้สึกว่าใครอยู่ข้างหลัง เมื่อเขาหันไป แต่ก็พบว่ามันไม่มีอะไร และเมื่อเปรมหันกลับมา ก็พบว่าเงาในกระจกนั้นสะท้อนภาพของใครบางคนที่ยืนอยู่ด้านหลังของเปรม เปรมจึงรีบหันไปด้วยความตกใจ แต่เมื่อเปรมหันมาเขาก็ได้พบกับก๊อฟที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จและมายืนอยู่ด้านหลังของเปรม ก๊อฟจึงถามเปรมไปว่ามึงทำท่าอย่างกับเห็นผี แต่ผีอะไรจะหล่อขนาดนี้ เปรมเขาจึงบอกว่าไม่มีอะไร หลังจากนั้นเปรมและก๊อฟก็เดินตามหลวงพ่อเพื่อช่วยหลวงพ่อถือย่ามในตอนตักบาตรทุกเช้า และเมื่อชาวบ้านถวายแตงโมลูกใหญ่ เปรมจึงส่งให้กับก๊อฟเพราะเขาไม่อยากถือนั่นเอง และเมื่อเปรมหันกลับมาและรับดอกไม้ที่ชาวบ้านนั้นถวายให้กับหลวงพ่อ แต่สิ่งที่เปรมได้เห็นมันกลับเป็นดอกไม้จันทร์ช่อใหญ่ ซึ่งก็ทำให้เปรมนั้นตกใจมาก และโยนดอกไม้จันทร์นั้นทิ้งไปด้วยความตกใจของเปรม เขาจึงไปชนก๊อฟจนล้มไป และแตงโมก็กลิ้งไปกลางถนน จนทำให้ก๊อฟนั้นเกือบถูกรถชน ก๊อฟจึงถามเปรมไปว่ามึงเป็นอะไรของมึงวะ ซึ่งเปรมนั้นเขาก็ไม่ได้ตอบ แต่สีหน้าของเปรมนั้นไม่ได้สู้ดีนัก สิ่งที่เปรมได้เห็นมันเป็นเพียงแค่ภาพหลอน เพราะดอกไม้ที่ชาวบ้านถวายเป็นเพียงแค่ดอกบัวธรรมดาเท่านั้น หลังจากที่เปรมกลับมาที่วัด หลวงพ่อก็เห็นสีหน้าของเปรมไม่ค่อยดี หลวงพ่อจึงบอกกับเปรมไปว่า ถ้ามีอะไรมากวนใจ ก็ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาซะ และจิตใจจะได้สงบขึ้น เปรมจึงขอบคุณหลวงพ่อ ต่อมาก๊อฟจึงวิ่งมาตามเปรมและบอกว่าหลวงพ่อกำลังจะฉันแล้วทั้งคู่จึงรีบเข้าไปเพื่อดูแลหลวงพ่อแต่เมื่อก๊อฟนั้นเข้ามาเขาก็สังเกตว่าหลวงพ่อนั้นกำลังยืนพูดอะไรอยู่คนเดียวหลวงพ่อเหมือนกำลังเทศใครบางคนอยู่และบอกให้คนคนนั้นนั้นปล่อยวางอย่าไปยึดติดกับสิ่งใดให้เป็นทุกข์แต่ว่าก๊อฟนั้นเขาไม่ได้เห็นใครที่อยู่กับหลวงพ่อเลยก๊อฟจึงไปบอกกับเปรมว่าหลวงพ่อนั้นอาการหนักแล้วยืนพูดอยู่คนเดียวให้เปรมนั้นรีบไปดูเปรมและก๊อฟจึงค่อยๆย่องไปดูหลวงพ่อว่าหลวงพ่อนั้นคุยคนเดียวจริงๆหรือเปล่าแต่เมื่อเปรมนั้นเข้าไปเห็นเขาก็พบว่าหลวงพ่อกำลังเทศให้ผีฟังอยู่แต่เปรมนั้นเขาก็ได้เห็นเพียงแค่คนเดียวและเขาก็ทำหน้าตาตกใจจนล้มลงแต่ก๊อฟนั้นก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยและหลวงพ่อเขาก็เดินเข้ากุฏิไปหลังจากนั้นเปรมจึงทำตามคำแนะนำของหลวงพ่อเปรมจึงมาจุดธูปไหว้พระหวังจะให้จิตใจสงบลงซึ่งขณะนั้นก๊อฟก็เดินเข้ามาคุยกับเปรมและถามเปรมไปว่านี่มึงไม่สบายหรือเปล่าแต่เปรมเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรทำไมถึงถามแบบนี้ก๊อฟจึงบอกไปว่าไหว้พระเขาให้ไหว้3ดอกถ้ามึงจะไหว้ดอกเดียวนั่นเขาไว้ไหว้ผีซึ่งเปรมนั้นก็แปลกใจเขาจึงหันมาดูในจุดที่เขานั้นปักธูปก็พบว่าธูปนั้นเหลือเพียงแค่ดอกเดียวทั้งที่เปรมเขาไหว้3ดอกตั้งแต่แรกเปรมจึงตกใจมากจนถึงกับผงาดตัวถอยไปก๊อฟจึงถามเปรมไปว่ากูถามมึงจริงๆนะมึงได้เล่นยาหรือเปล่าจึงทำให้เปรมนั้นโมโหมากแล้วก็ต่อว่าก๊อฟไปก๊อฟเขาก็บอกว่ากูเป็นห่วงมึงเฉยๆแล้วก๊อฟก็เดินหนีไปหลังจากนั้นมีคนมาทำบุญกับหลวงพ่อและหลวงพ่อกำลังจะให้พรหลวงพ่อจึงให้เปรมเอาที่กรวดน้ำไปกรวดนอกชายคาซึ่งขณะที่เปรมกำลังกรวดน้ำอยู่นั้นจู่ๆเปรมก็นึกถึงภาพอะไรบางอย่างเป็นภาพในตอนที่เปรมกำลังมาลดน้ำศพของผีที่เขาได้เห็นอยู่ตลอดซึ่งผีคนที่เปรมได้เห็นนั้นเขามีชื่อว่านัทและเคยมีความสัมพันธ์บางอย่างกับเปรมขณะที่เปรมกำลังกรวดน้ำให้กับพี่นัทอยู่จู่ๆศพก็หันมาพูดกับเปรมว่าพี่ไม่ต้องการบุญแต่พี่ต้องการเปรมและเธอก็จับมือของเปรมไว้ซึ่งก็ทำให้เปรมนั้นตกใจมากและบอกให้เธอนั้นปล่อยเปรมจึงพยายามหนีแต่ก็หนีไม่พ้นเพราะว่าผีของนัทก็มาโอบกอดตัวของเปรมเอาไว้และจับมือของเปรมรับกับน้ำที่ถูกกรวดมาให้แต่มันไม่ใช่น้ำแต่เป็นสายเลือดที่ถูกกรวดมาให้นั่นเองด้วยการตกใจของเปรมเขาจึงแหกปากโวยวายลั่นโบสถ์จนทำให้ก๊อฟและคนที่มาทำบุญนั้นรีบวิ่งออกมาดูเปรมแล้วก็ปลุกเปรมให้ได้สติขึ้นมาเปรมจึงรีบวิ่งเข้ามาในห้องด้วยการหวาดกลัวและจู่ๆประตูตู้ในห้องของเปรมก็เปิดออกเองซึ่งในตู้ของเปรมนั้นก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าใบที่เปรมได้ลากไปที่เมรุในตอนต้นเรื่องนั่นเองและเปรมก็หยิบกระเป๋าเดินทางใบนั้นออกมาซึ่งขณะที่เปรมกำลังจะเปิดกระเป๋าเดินทางใบนั้นจู่ๆก็มีใครบางคนมาเคาะประตูเมื่อเปรมออกไปเปิดก็พบว่าเป็นก้อยแฟนของเปรมนั่นเองเปรมจึงถามก้อยไปว่าก้อยมาทำอะไรก้อยจึงบอกกับเปรมไปว่าก๊อฟบอกกับเธอว่าเปรมนั้นมีอาการแปลกๆตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเธอจึงมาดูว่าเปรมนั้นเป็นอะไรเปรมจึงบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร แต่ว่าก้อยก็สังเกตว่าเปรมนั้นมีอาการประหลาดจริงๆแล้วก็มีพิรุธอะไรบางอย่างเธอจึงเข้ามาในห้องของเปรมแล้วก็ได้เห็นว่าเปรมนั้นเอาจีวรพระมาคุมอะไรบางอย่างเธอจึงเข้าไปเปิดดูแล้วก็พบกับกระเป๋าเดินทางเปรมจึงบอกไปว่ามันเป็นเพียงแค่กระเป๋าใส่เสื้อผ้าเท่านั้นแต่ว่าก้อยนั้นก็ไม่เชื่อเธอกำลังจะเปิดกระเป๋าเดินทางใบนั้นแต่เปรมนั้นก็เข้ามาห้ามเอาไว้ซึ่งขณะนั้นก๊อฟก็เข้ามาเรียกเปรมแล้วบอกว่าหลวงพ่อนั้นเรียกให้ไปหาแต่เมื่อก๊อฟได้เห็นก้อยก๊อฟจึงเตือนก้อยไปว่าทำไมก้อยถึงมาอยู่ที่นี่รู้ใช่ไหมว่าถ้าหลวงพ่อเข้ามาเห็นมันจะเกินเรื่องก๊อฟจึงบอกว่าถ้าจะคุยกันก็ให้ไปคุยที่อื่นไม่ใช่มาคุยที่นี่หลังจากนั้นก้อยก็กลับไปและเปรมก็ไม่ได้ไปหาหลวงพ่อตามที่ก๊อฟนั้นบอกแต่เขากลับวิ่งเข้าไปในห้องและล็อกประตูไม่ให้ก๊อฟเข้าไปเปรมเข้ามานั่งกอดเข่าและคิดวิตกอะไรบางอย่างซึ่งขณะนั้นเขาก็หยิบกล่องยาขึ้นมาและหยิบยาขึ้นมาเป็นจำนวนมากซึ่งเปรมน่าจะคิดจะฆ่าตัวตายแต่เขาก็ได้โยนยานั้นทิ้งซึ่งขณะนั้นก็มีแมวตัวหนึ่งที่จู่ๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้และก็โดดเข้าไปในตู้เสื้อผ้าของเปรมและเปรมเขาก็ล้มตัวลงนอนตรงที่นอนในคืนนั้นก้อยได้โทรมาหากอฟและบอกว่าเปรมนั้นมีพิรุธอะไรบางอย่างและมีกระเป๋าเดินทางที่อยู่ในห้องของเปรมให้กอฟนั้นไปดูหลังจากวางสายกอฟจึงเห็นว่าประตูโบสถ์นั้นมันเปิดอยู่และคิดว่าเปรมอยู่ในนั้นแต่เมื่อกอฟเดินเข้ามาเขากลับไม่พบใครเลยกอฟจึงหันซ้ายหันขวาจนได้เห็นกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงลานกอฟจึงเดินเข้ามาดูและเขาก็ถามลอยๆไปว่านี่มันกระเป๋าของใครกันซึ่งก๊อฟนั้นเขาก็นึกได้ในคืนก่อนที่ก๊อฟนั้นได้เดินเอาไฟฉายเดินตรวจรอบวัดซึ่งก๊อฟก็เห็นกระเป๋าเดินทางใบนี้ตั้งอยู่หน้าเตาเผาศพก๊อฟเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นของคนงานและก๊อฟก็คิดว่ากระเป๋าเดินทางใบนั้นคือกระเป๋าใบเดียวกับที่เขากำลังเห็นอยู่ก๊อฟจึงได้เปิดกระเป๋าเดินทางใบนี้แต่เขาก็ไม่พบใครที่อยู่ข้างในเลยแต่จู่ๆผีของนัทก็โผล่ขึ้นมาจากกระเป๋าจนทำให้ก๊อฟนั้นถึงกับตกใจและค่อยๆถอยหนีออกไปก๊อฟจึงวิ่งเข้ามาในโบสถ์และเขาก็พยายามอ้อนวอนนัทบอกว่าอย่ามาหลอกมาหลอนเขาเลยเขากลัวมากแล้วดูสิขนลุกไปหมดแล้วซึ่งนัทนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรก๊อฟเลยเธอนั่งพนมมือแล้วก็กราบพระซึ่งจู่ๆประตูโบสถ์มันก็ปิดขึ้นเองซึ่งก๊อฟนั้นก็ร้องลั่นด้วยความหวาดกลัวหลังจากนั้นเปรมที่หลับไปเขาก็ตื่นขึ้นมาและเปรมก็หยิบกระเป๋าเดินทางใบนั้นใส่รถเข็นเข้ามาในป่าและทำการจุดไฟเพื่อเผามันเรื่องราวจึงย้อนกลับไปในอดีตซึ่งเปรมกับนัทเขาทั้งคู่เคยคบเป็นแฟนกันและเปรมก็ขอหลวงพ่อย้ายออกมาจากวัดเพื่อมาอยู่กับนัทซึ่งนัทนั้นก็ดูแลเปรมเป็นอย่างดีแต่วันหนึ่งนัทก็มาจับได้ว่าเปรมยังติดต่อกับก้อยซึ่งเป็นแฟนเก่าของเปรมอยู่ซึ่งวันนี้นัทจะต้องไปงานแต่งแต่เปรมนั้นไม่ยอมไปกับเธอนัทจึงคิดว่าที่เปรมไม่ยอมไปกับเธอนั้นเป็นเพราะว่าก้อยเป็นต้นเหตุนัทจึงบอกไปว่ายังไงวันนี้เปรมก็ต้องไปงานแต่งกับเธอแต่นัทเขาก็ไม่ยอมไปและบอกว่าพี่กำลังทำให้ผมอึดอัดมากและต่อไปนี้ผมก็จะไม่อยู่กับพี่อีกแล้วซึ่งเปรมนั้นก็กำลังจะเดินหนีไป นัทจึงพยายามห้ามเปรมเอาไว้และขอร้องให้เปรมอย่าจากเธอไปแต่เปรมนั้นก็ไม่ได้สนใจเขาจึงผลักนัทจนนัทนั้นล้มและหัวไปกระแทกกับชั้นวางของจนทำให้นัทนั้นโกรธเธอจึงหยิบเตารีดขึ้นมาและทุบไปที่หัวของนัทจนนัทนั้นล้มลงแต่ด้วยความรักที่นัทนั้นมีให้กับเปรมเธอจึงเข้าไปถามเปรมและขอโทษในสิ่งที่เธอนั้นทำไปเปรมนั้นก็ไม่ยอมให้อภัยและก็โกรธเธอเป็นอย่างมากจึงหยิบเตารีดที่วางอยู่กับพื้นทุบหัวของนัทกลับไปแต่ว่านัทไม่ได้โชคดีแบบเปรมเพราะว่าเธอถูกทุบหัวเข้าไปจังๆจนทำให้นัทนั้นเสียชีวิตคาที่ไม่ว่าเปรมจะพยายามปลุกนัทอย่างไรเธอก็ไม่ฟื้นขึ้นมาด้วยความที่เปรมนั้นกลัวความผิดเขาจึงนำศพของนัทยัดเข้าไปในกระเป๋าเดินทางและเรื่องราวก็ตัดกลับมาณปัจจุบันในตอนที่เปรมได้เผากระเป๋าเดินทางใบนั้นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วและเปรมก็ก้มกราบลงพื้นแล้วขอโทษนัทขอให้นัทอโหสิกรรมให้กับเขาซึ่งจู่ๆดวงวิญญาณของนัทก็ปรากฏตัวขึ้นและบอกกับเปรมไปว่าที่นี่ไม่ใช่ที่เผาผีจนทำให้เปรมนั้นตกใจมากเขาจึงวิ่งหนีกลับเข้าไปในวัดแต่ก็เจอดวงวิญญาณของนัทที่มาดักรอเปรมอยู่ตลอดเปรมจึงวิ่งหนีเข้ามาด้านในแต่ก็เจอดวงวิญญาณของนัทที่มาดักรอเขาอยู่ตลอดและเปรมก็วิ่งหนีเข้าไปที่ด้านหลังของเมรุจนเขาได้เจอกับกระเป๋าเดินทางใบเดิมที่มาตั้งอยู่ด้านในและดวงวิญญาณของนัทก็พูดกับเปรมว่าที่นี่ต่างหากที่เป็นที่เผาผีด้วยความตกใจของเปรมเปรมจึงวิ่งออกไปทางด้านหน้าของเมรุแต่ก็ได้เจอผีของนัทที่มาดักรอเขาไว้และในขณะนั้นตัวของเปรมนั้นก็ไม่สามารถขยับได้เพราะน่าจะถูกนัทนั้นสะกดไว้หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเปรมกลัวจนตัวแข็งและก้าวไม่ออกไปเองก็เป็นได้ซึ่งนัทก็จับมือของเปรมนั้นพนมมือขึ้นมาเปรมก็พยายามขอร้องและขอโทษนัทไปว่าอย่าทำเขาเลยปล่อยเขาไปเถอะเขากลัวแล้วนัทไม่ได้ฟังในสิ่งที่เปรมพูดเธอหยิบสายสิญจน์ขึ้นมาแล้วก็พันมือให้กับเปรมหลังจากนั้นเธอก็หยิบดอกบัวขึ้นมาปักที่มือของเปรมและบอกกับเปรมไปว่าเอาดอกบัวไว้ไหว้พระนะซึ่งเปรมนั้นเขาก็พยายามปฏิเสธว่าเขาไม่เอาปล่อยเขาไปเถอะอย่าทำแบบนี้เลยหลังจากนั้นนัทก็เอามือปิดตาเปรมและบอกกับเปรมไปว่าไปอยู่กับพี่นะเปรมก็บอกว่าเขาไม่ไปแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวนัทจึงดึงตัวของเปรมให้ล้มลงกับพื้นและจู่ๆร่างของเปรมก็เข้ามาอยู่ในเตาเผาซึ่งก็ทำให้เปรมนั้นตกใจมากเปรมจึงพยายามจะลุกหนีแต่ตัวของนัทก็เข้ามากดร่างของเปรมเอาไว้เปรมจึงพยายามคลานหนีจนหลุดมาได้แต่ดวงวิญญาณของนัทก็คลานตามตัวของเปรมขึ้นมาและเสียงของเปรมก็ร้องลั่นออกมาจากเตาเผาและจู่ๆเสียงสัญญาณไฟไหม้ก็ดังขึ้นหลังจากนั้นดวงวิญญาณของนัทก็ออกมาจากเตาเผาเพียงผู้เดียวและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่เปรมเขากำลังหลับอยู่ซึ่งดวงวิญญาณของนัทก็มาโอบกอดเปรมด้วยความรักและเธอก็ร้องไห้ซึ่งจริงๆแล้วนัทเขารักเปรมด้วยความจริงใจ ซึ่งแม้เธอจะทำร้ายเปรมไปแล้วหลังจากนั้นนัทก็เดินกลับมาที่เมรุ แล้วก็นำมือมาแตะที่เตาเผาและดวงวิญญาณของเธอก็ร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้นเพราะเธอน่าจะเสียใจกับสิ่งที่เธอทำลงไปกับเปรมนั่นเองและเรื่องราวหลอนเดอะซีรีส์ในตอนเผาผีก็ได้จบลงเดี๋ยวผมจะสรุปให้ทุกคนได้ฟังอย่างสั้นๆกันแล้วกันนะครับผมเมื่อในอดีตนัทกับเปรมก็เคยได้คบกันแต่เมื่อเปรมนั้นไม่ได้รักนัทด้วยความจริงใจแต่รักในเงินที่นัทนั้นให้เท่านั้นเขาจึงรู้สึกอึดอัดเวลาที่โดนนัทนั้นบังคับจนทำให้ทั้งคู่นั้นทะเลาะและมีปากเสียงกันจนเปรมนั้นเกิดพลั้งมือและฆ่านัทจนตายเปรมจึงนำศพของนัทเพื่อจะมาเผาที่เตาเผาแต่ในวันนั้นกอฟเกิดเดินเข้ามาตรวจวัดพอดีจนทำให้เปรมไม่ได้เผาศพในวันนั้นเขาจึงเก็บกระเป๋าเดินทางไปไว้ในตู้เสื้อผ้าของเขาหลังจากนั้นที่เปรมได้ถูกดวงวิญญาณของนัทตามหลอกหลอนเขาจึงนำกระเป๋าเดินทางที่บรรจุศพของนัทออกมาเผาซึ่งดวงวิญญาณของนัทก็ยังคงตามหลอกหลอนเปรมอยู่และทำให้เปรมต้องมาอยู่ในเตาเผาและสุดท้ายเปรมก็คงจะถูกเตาเผานั้นเผาไปแล้วพอในตอนจบเสียงสัญญาณไฟไหม้มันได้ดังขึ้นเสียงสัญญาณนี้มันจะแจ้งเตือนในตอนที่เตาเผานั้นทำงานนั่นเองซึ่งในตอนจบดวงวิญญาณของนัทเองเธอก็ยังร้องห่มร้องไห้และเสียใจเพราะว่าเธอได้ฆ่าเปรมเพราะสิ่งที่เธอได้ทำกับเปรมคนที่เธอรักมากที่สุดไปแล้วและถ้าใครนั้นสงสัยว่ากระเป๋าอีกใบหนึ่งที่ก๊อฟนั้นได้เห็นล่ะใช่กระเป๋าที่อยู่ในห้องของเปรมไหมซึ่งน่าจะเป็นกระเป๋าคนละใบกันนะครับเพราะว่ากระเป๋าใบนั้นจู่ๆก็มาตั้งอยู่ที่หน้าโบสถ์เพราะว่านัทอาจจะแค่ต้องการมาหลอกก๊อฟเพียงเท่านั้นเพื่อเธอต้องการให้ก๊อฟเข้าไปอยู่ในโบสถ์และเธอก็ปิดประตูขังก๊อฟให้อยู่ในโบสถ์เพื่ออาจจะให้ก๊อฟออกมาช่วยเปรมไม่ได้นั่นเองซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปที่ต้นคลิปนะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเค้าโครงจากเรื่องจริงเป็นคดีฆาตกรรมสาวประเภท2ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตซึ่งตัวของชายหนุ่มนั้นเขาได้คบแบบมีความสัมพันธ์กันแค่เพียง3อาทิตย์เท่านั้นแต่เขาเกิดรู้สึกอึดอัดขึ้นมาจนพลั้งมือฆ่าเธอจนตายและนำศพของเธอมาเผาอำพรางคดีถ้าใครอยากรู้ว่าข่าวนี้เป็นยังไงก็ลองไป search ดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป